อยากไปเมืองกาญไปเมืองกาญไปเมืองกาญให้พาไปนำบ่พาไปนำบ่อยากไป เล่นน้ำบ่อยากเป็นสาวบ้านนาบ้านนา บ้านนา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  บ้านนอกบ้านนาบ้านนอกบ้านนา อยากไปเมืองกาญไปเฮ็ดหยังไปหาแม่หรือเปล่าแม่ก็อยู่เมืองกาญแต่ว่าแม่อยู่กรุงเทพอย่าคิดตัวกันและแค่อยากให้ไปนำซื่อๆบ่อยากให้น้องไปนำอยากให้น้องน้อยไปนำให้แม่ไปกรุงเทพแน่ล่ะให้แม่ไปกรุงเทพแท้ล่ะบ่อยากให้แม่ไปทงไปนาไปทงไปทงไปนา และอียาสิอยู่นำไผนำไผนำไผสิบ่มีไผบ่มีไผบ่มีไผบางเที่ยก็บ่อยากเป็นสาวบ้านนอกเป็นสาวได้แต่บ้านนา อยากไปบึงกาฬไปบึงกาฬไปบึงกาฬแต่พี่ละบ่ให้ไปบ่ให้ไปบ่ให้ไปบ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังสิไปหาแม่ติลาว อย่าไปตัวร้ายเถอะแม่อยู่กรุงเทพละ ก็อยากตัวแม่เนาะก็อยากให้ไปนำกะบ่บอกอยากให้น้องไปนำมันสิอยากให้อีลาไปนะมันสิอยู่นำไผ บ่ต้องฮู้ไปสู่อย่างไร บางเที่ยก็สิไปเมืองกาญเมืองกาญเมืองกาญอยากไปเมืองกาญไปเมืองกาญไปเมืองกาญสิไปหาไผ สิไปหาพ่อ พ่ออยู่กรุงเทพ โอ้ยอย่าบ้าตายอ้าย ขออยู่น้ำ แต่พ่ออยู่เมืองสุรินทร์บ่ ฮะ อีพ่อโดนยึดเมืองสุรินทร์ล่ะบ่แม่นติ อย่าเพ้อเจ้อหลายแค่เพลง อยากไปเมืองกาญไปเมืองกาญไปเมืองกาญอยากไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อสิไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังพ่อแม่เขาอยู่บน เขาเฮ็ดปูน เขาบ่ได้ไปไส โอ้ตายโอ้ตายตายแล้วตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายโอ้ตายตายแล้วตายตายแล้วตายพ่อแม่บ่ได้อยู่ พ่อแม่อยู่ไส พ่อแม่อยู่ไส พ่อแม่อีหลาอยู่กรุงเทพฯอย่าไปเชื่ออายเขาเขาอยู่ไกลพุ่นบ่ต้องเว้า บอกไปมันก็บ่อยากกลับ อยากไปเมืองกาญ ไปเมืองกาญ ไปเมืองกาญ สิไปเฮ็ดหยังเมืองกาญ ไปหาไผ ไปหาพ่อ พ่ออยู่เมืองสุรินทร์ อีพ่ออยู่เมืองสุรินทร์ ถูกยึดแล้วมั้งป่านนี้ อีพ่อ มันเป็นแค่เพลง อย่าเว้าดูหลาย มันบ่แม่นอีหยัง สิเฮ็ดให้สูน อ้าว อ้าว อ้ายสิไปไส บางเทื่อก็ขอไปเมืองอื่นบ่ได้ติ เกิดมาเป็นเด็กน้อยก็อยู่ท่งอยู่นา ก็ไปปลูกแต่สวน บ่ได้ไปไส เกิดมาเป็นเด็กน้อย เกิดมาเป็นเด็กน้อยได้แต่ปลูกผักอยู่ บ่ได้อยู่นำไผ อยู่แต่นา นากะโล่ง นากะโล่ง บ่มีไผ มันเป็นหยังคือออกไปคัก คือออกไปคักแท้ มันเป็นหยังคือโล่งโจ้ง อยากไปอยู่เมือง อยู่เมือง อยู่เมืองสวยสวย อยากไปอยู่เมืองตื่นสวยสวย สวยสวย ยามไปโรงเรียนก็ไปสวยสวย ก็อยากอยู่เมืองสวยสวย มันเป็นอีหยังกัน เป็นหยังมันคือเงียบแท้ เงียบตายบ่จื่อ อยู่ซื่อๆ มันก็เงียบ อย่าให้มันเงียบดู อย่าให้มันเงียบดู สิมาเงียบดูแท้ ดูแท้ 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 อยากให้มันบ่เงียบ บ่เงียบ อยู่สงบบางเทื่อ บางเทื่อ บางเทื่อ แต่ว่าบ่มีคน บ่มีคน สิให้เฮ็ดจั่งใด มันสิเอาคนมาเฮ็ดหยังกะบ่ สิมาเล่นกับหมู่ แต่มันกะบ่มีหมู่ เข้าไปบ่มีคน เป็นหยังมันคือบ่มีคน เป็นหยังมันคือบ่มีคน มันเป็นว่าอะไร กะคนอยากมีแฟน แต่ว่าบ่มี สิเฮ็ดจั่งใด มาปลูกสวนผู้เดียว บ่มีไผอยู่นำ คนอย่างฉันมันเป็นอะไร เกิดมาแต่น้อย ยังบ่มีผัว ยังบ่มีไผ อยากมีแต่น้อย แต่ว่าแม่บ่ให้มี ให้ใหญ่ก่อนแน่ลูกหลา ยามอายุ 20 สิให้เฮ็ดจั่งใด แฟนก็บ่เอา บ่ฮู้สิเว้าจั่งใด มีผัวบ่อยู่ แต่ว่าบ่เอาเหมือนกับคนโสด เหมือนบ่เอาผัวใหม่ อยากมีผัวแต่ว่าบ่มี สิเอาจั่งใดก็คนบ่มี อยากให้เฮาเต็มใจ คนอยากมีผัวแต่ว่าแม่บ่ให้มี สิให้เฮ็ดจั่งใดก็ต้องยอมรับก่อน ให้มันใหญ่ก่อนแน่ลูกหลา ก่อนสิมีผัว ยามอายุ 20 ก็บ่มีไผเอา ยังสิเอาแต่ตอนเด็กน้อย คนอีหยังจั่งมาเรื่องมากให้ คนอีหยังจั่งมาเรื่องมากให้ ตอนเด็กน้อยบัดสิเอา ตอนใหญ่คือบัดสิเลิก ก็คนมันอยากมีใจ แต่ว่ามักชินเด็กน้อย ผู้ใหญ่มันบ่เอาข้อย มันก็บ่มีไผเอาคือจั่งเจ้า แต่ข้อยก็บ่เอาดอก สิเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปมันได้ประโยชน์
เขาตัดสินมันเมื่อกี้บ่แม่นบ่ มันคนละคน
มันได้ประโยชน์เนาะอ้ายเนาะ บัดเกิดมาจักเทื่อ บ่เคยมีแฟน สิเอาไผล่ะ บ่ฮู้ว่าไผสิเอาบ่น้อ คนอีหยังน้อที่บ่มีแฟน โอ้โห โอ้โห กล้าทำกันได้ลง อยากให้ฮักข้อยหลาย บ่อยากมีแฟนแล้วแม่ โอ้ยลูก อีหล่า อีแม่ขอโทษ อีแม่หาให้บ่ได้หรอก คุณครับ ผมบ่มีไผเอาแล้วครับ ผมอยากขอเอาได้บ่ครับ บางเที่ยผมก็บ่มีไผ คุณคะ อีหล่าบ่ได้หรอกค่ะ ตอนบ่มีไผคนก็บ่เอาดอก มันจักเป็นอีหยัง
ยกไป ตักเลยครับ
บางเที่ยคนก็หลายแต่ว่าอยากสิเอา แต่ว่ามันบ่หลายส่ำใด ก็เฮาบ่มีเจ้าของเฮาก็เลยมาเอา แต่เฮาบ่มีไผนะนะ เป็นแฟนกับเฮาแน่ ไม่ต้องพูดบางทีฉันก็ไม่พร้อม บางทีฉันไม่ได้เตรียมตัว ขอโทษที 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 เกิดมาบ่อยากเอาไผ เหมือนบ่มีไผเอาซื่อๆ นี่ล่ะ หนูรักแฟนมากเลย หนูไม่รักใครยกเว้นแฟน แต่มันไม่เอามาหรอก
เสียงมันแตกเลย
บางทีก็ไม่อยาก บางทีก็ไม่อยาก บางทีก็ไม่อยากกามกา บางทีก็ไม่มีใครเอา ฮ่าฮ่าฮ่า
เกรซครับ หนูไม่รู้โอ้
ไม่เห็นใครวะ
น่ารักมากเลยชอบตอนประโยคท้ายทำไงนะลูกที่ทำเสียง
มันไหลอยู่นี่
ก็หนูไม่รู้
แล้วตอนต้นหนูไม่รู้
ก็หนูไม่รู้ว่า
อ่า
ต้มไปนั่นเลย
แกสูงสักหน่อยได้หนึ่งสองสาม แล้วแบบเมื่อกี้นะแบบเมื่อกี้นะ
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
โอ้ ได้ไหมอ่ะ รุ่นนี้ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวเราจะเก็บมาหัวเสีย
แต่น่ารักดีเนอะเข้าทางไหมเพลงถนัดของเราเพลงเร็วเนี่ย
เข้าทางเลยค่ะ
เออแล้วคิดว่าจะได้คะแนนจากคณะกรรมการเยอะไหมลูกเพลงนี้
หนูก็คิดว่าน่าจะได้จาก
เ
คณะกรรมการเยอะอยู่ แต่ว่าต้องแล้วแต่คณะกรรมการทั้งสามท่าน
สวัสดีค่ะทุกคนเราขอเลิกเล่นเพลงมากนะ
คุณพ่อแล้วฮะเต้นตลอดเลยนะ คุณพ่อ พูดถึงลูกสาวหน่อยครับ ผลงานเพลงเร็วเพลงนี้ฮะหนูไม่รู้
ภูมิใจครับ เธอทำได้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม โค้ชโหน่งครับ ลูกทีมคนนี้ฮะ
โอ้โหแต่งได้ดีนะ
ขอบพระคุณค่ะ
คือว่าเลือกเพลงเหมาะนะกุ๊กกิ๊กสดใสน่ารักนะโอ้โหพลังยังมีอยู่เนาะ เออนี่ไม่ใช่ดวงนะผมบอกก่อนต้องรายการเนี้ยต้องฝีมือและความสามารถล้วนๆนะเพราะคณะกรรมการทั้งสามท่านไม่ปล่อยผ่านแน่นอน นะครับเก่งมากลูกขอให้โชคดีนะ
ขอบพระคุณค่ะ
อาโนตครับ อย่างที่น้องเขาบอกเขาเป็นเพลงถนัดเพลงชอบ ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าน้องเขาผ่อนคลาย เขาสบายดีไม่ว่าจะร้องหรือจะเต้นลีลาท่าทางแล้วมีแดนเซอร์มาประกอบด้วยทำให้มัน หน้าเวทีมันแน่นขึ้น มันแน่นด้วยความสามารถในการกรอบของแดนเซอร์
ถ้าจะรักแฟนก็รักคนเดียวไม่ใช่มาเป็นให้ฉันเป็นกิ๊ก
แล้วก็น้องเกรซก็ มันลื่นไหล จังหวะดีจังหวะแบบนี้ถ้าร้องจังหวะไม่ดี
ถ้าจะรักแฟนขอโทษด้วยนะเพราะว่าไม่
จะดูแดนเซอร์เต้นเกะกะทันทีเลย ถ้าเราฟังเสียง ของนักร้องถ้าร้องส่วนของจังหวะไม่ดีแดนเซอร์จะดูเต้นเกะกะนี่เขาลงส่วนลงห้องอะไรสวยงามลีลาท่าทางต่างๆ
อยากมีใจ ก็ไม่อยากมีแฟ น เกิดมาเป็นเด็กน้อยสิเอาแฟนเฮ็ดหยังมีแต่แม่ว่า
การเล่น เขาเรียกว่า จริตจะก้านของวิธีการร้อง เพลงนี้มันต้องร้องแบบสาวดื้อๆก็หนูไม่รู้อะ
แต่บ่ฮู้สิว่าจั่งใด
หนูไม่รู้ว่าเขามีแฟนน่ะ แม่แมนสุด
แม่มาด่านู่นด่านี่ว่าแอบมีแฟนอย่าให้ฮู้เด้อล่ะ
ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ว่าเขามี ฉันไม่รู้แต่ คือชอบเขาอะแต่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีแฟนหรือเปล่า
เกิดมาแต่เด็กน้อยจนใหญ่ปานนั้น
ตีโจทย์ได้แตกมากแล้วก็น่ารักมาก คำติผมให้สองท่านแล้วกันแต่คำชม
มีแฟนกะบ่
ยอด เต็มที่ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
บางทีก็อยากมีแฟน
น้องสะสมไว้ก่อนเนาะ
อยากมีแฟน อยากมีแฟนก็คนมันไม่มีแฟน ไม่มีแฟน ไม่มีแฟน เกิดมาเป็นเด็กน้อยบ่เอาเมียดอกบ่เอาผัวดอกสิเอาเฮ็ดหยัง เมียมันบ่สำคัญผัวมันบ่สำคัญ มันบ่สำคัญ บางเที่ยก็ถูกด่า เกิดมาเป็นเด็กน้อยแต่บ่ฮู้ไผเอา ก็บ่ฮู้ไผสิเอาบางเทื่อก็ถูกว่า เกิดมาเป็นเด็กน้อยจนใหญ่ปานนี้ยังบ่ฮู้ว่ามีแฟนมันสิเป็นจั่งใด สิเอาไปเฮ็ดหยังดอกแฟนแม่ว่า ไม่เอาแล้วแม่หนูขอโทษหลาย
คือทำ
แม่ครับ ผมอยากได้เมียครับ
ในหมวด
สิเอาเฮ็ดหยังเมียบ่ได้อีหยังดอก
เด่นก็คือ
แม่คะ หนูอยากได้เมีย หนูอยากได้ผัวค่ะ
ข้อแรกก็คืออาจจะเสีย
จะเอาทำไมผัว เอามาให้ทำอะไร แม่ครับ ผมขอออกไปข้างนอกเด้อครับอย่าไปหูเด้อว่าเว้ากับผู้หญิง
และก็ ในความยากง่าย ก็จะเสียเปรียบเล็กน้อยเรื่องความยากง่าย
แม่คะหนูขอออกไปข้างนอกเด้อ
แต่ไม่ได้หมายว่าเพลงนี้ไม่ดีนะแต่ในเกณฑ์ความยากง่ายอาจจะก็ต้องดูคู่แข่ง
อย่าให้ หูเด้อว่าไปกับผู้ชาย
ส่วนที่สองก็คือ เหมือนว่า ชุดก่อนวันนี้กับการร้องเพลงโจ๊กเพลงเหมือนเนื้อเสียงเวลาเข้าเพลง
เฮ้ยเบื่อแท้ผู้สาวกะบ่มี
แก้วเสียง มนต์เสน่ห์ของน้ำเสียง
ทำไมผู้ชายไม่มีสักคนเลย
ดู
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ความน่าฟังที่ลดลง
แม่ผมไม่อยากให้มีแฟนอะ
มีสองข้อเท่านั้น
แม่เราก็เหมือนกัน
ด้าน ทุกอย่างตอบโจทย์มากเพียงครับ
แต่คนมันอยากมีแฟน อยากมีแฟน อยากมีแฟน โอ๊ยตาย
ในบทเพลง
ผมเป็นผู้บ่าวได้บ่ ข่อยก็บ่ได้มีคือกัน
ชิงชนะเลิศวัยเด็กครับ
ข่อยก็บ่ฮู้เด้ล่ะ สิเป็นกันได้บ่ ขอถามแม่ไปก่อนได้บ่น้อ ผมก็บ่ต้องถามแอดมีก็ได้ดอก เพราะว่าแม่เฮาสองคนมันก็นิสัยคือกัน สิเป็นแม่ลูกกันบ่น้อ เอาลูกแม่ก็ว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชาย แม่ก็ว่าอย่าไปยุ่งกับผู้สาว สิมาเฮ็ดหยังกลับบ้านมานี่เดี๋ยวเอาใหญ่เลยเด้อ ยามแม่บ่อยู่นั่นน่ะ คือบ่ให้มีหลายแท้ สิแพงลูกเฮ็ดหยังน้อ สิแพงลูกเฮ็ดหยัง ครับ ผมก็อยากรู้คือกันครับ มันเป็นหยังกันครับ เป็นหยังคือต้องถาม ถามคัก ถามแน่ว่ามีผู้สาวบ่ ว่ามีผู้ชายบ่ ว่ามีผู้หญิงบ่ สิเอาจั่งใดมาประคอง มาประคองหรือมาเว้า บ่ฮู้จักแต่ละคำ ก็คนมันอยากมีแฟน
ก็เงือก
เกิดมาเฮ็ดหยังเนาะ แม่ก็บอกอย่ามี อย่ามีก็เกิดมาตามเจ้าของ ตามเจ้าของ สิให้เกิดมาแล้วตายมันก็บ่ได้เด้แม่ สิให้มาเฮ็ดหยัง เกิดมาก็อยู่ซื่อๆ เกิดมาสิให้เฮ็ดหยังล่ะ ผมก็บ่ฮู้คือกัน แล้วก็สิให้ผมนอนแต่อยู่บ้าน ผมบ่มีหยังเล่น โทรศัพท์ก็บ่ซื้อให้ คันผมมีแม่แบบนี้ ผมบ่มีดีกว่าบ่
บ่เนาะ
หนูก็อยากมีผัวแม่แม่ คันอยากมีแม่ก็ให้มี แต่ว่าแม่ยังบ่มีเลยสักคน เอ้า แล้วแม่มีผมได้จั่งใดครับ ฮือฮือแม่เอาผมมาใส่ครับ ผมอยากฮู้ ลูกบ่ต้องถามแม่ เพราะว่าแม่บ่เอาดอก แม่บ่อยากบอกซ้ำใด ขอโทษเด้อครับแม่ พอดีว่าผมบ่อยากมีแม่แบบนี้หรอก เอามาเฮ็ดหยังเถอะ เอามาหาคนไผ ขอโทษครับแม่ ผมบ่เฮ็ดแล้ว มานี่ดู บักดื้อ ผมก็อยากมีแฟน อยากมีแฟน อยากมีแฟน แต่แม่บ่ให้
เออนี่มันอยากเอาตัวนี้มันเดี๋ยว มัน
ไปไส ฮ้อนแท้ล่ะ แม่อยู่ไสเนาะ
ถือว่าผมโมกล้า ไม่ได้ผมเริ่ม
เกิดมาแต่เด็กน้อยถืกแต่แม่ตี เกิดมาแต่เด็กน้อยถืกแต่แม่ตี บ่ฮู้สิตีเฮ็ดหยัง บ่ฮู้ไปเฮ็ดอิหยังผิดดอก เกิดมาเป็น
มันอยากเอา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิป
เป็นบุญตาเหลือเกินค่ะ มาสเตอร์พีซมากเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ดูทำไมคะ หาเรื่องหรือไงวะ อือหือ
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็น